กูเกือบจะอยู่ในนั้นแล้วนะเว้ยมึง กูเกือบจะต้องอยู่ในนั้นแล้วนะเว้ย กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจหรอกแบบกูไม่ได้คิดว่ามึง
เราคิดว่า workshop มันเป็นส่วนที่ทำให้นักแสดงได้ลองผิดลองถูกจริง ๆ เลยนะว่า ในเบอร์การแสดงต่อซีนหนึ่งอะไรเงี้ยมันมี0 ถึง 100อยู่อะนักแสดงกับผู้กำกับบางทีไม่เท่ากันหรอกว่าเราอ่านบทเนี่ยเราอ่านเห็นว่าซีนนี้เล่น 60 หรือซีนนี้เล่น 80 ซีนนี้เล่น 70 อะไรเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่า workshop มันคือการหาตรงกลางร่วมกันระหว่างผู้กำกับกับนักแสดง
คือก่อนนั้นเนี่ยซีนเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเลยเนาะยังไม่เคยเห็นนักแสดงเล่นด้วยจริงๆแล้วก็เหมือนอย่างตัวละครฝ้ายอ่ะมันรู้สึกผิดมากจริงๆกับสิ่งที่มันทำลงไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนตัวมันไม่รู้จะมันก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวของมิวมันก็แบบ คือมันก็เหมือนกับมันเกิดภาวะอะไรนะแบบกากกระอวนกันแบบทั้งสามคนอะไรเงี้ย
ที่เราทำร้ายมิวไปอ่ะเรากลัวที่จะไม่มีเขาอยู่ข้างๆมันก็เลยหักกันแบบไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้อะจุดหมายจริงที่หนูยึดไว้ของฝ้ายตลอดคือเราแค่กลัวว่าเขาจะดังมากๆแล้วเขาก็จะไม่เห็นเราอีกต่อไปอ่ะเพราะเขาไม่ต้องการให้เราช่วยเขาแล้วไงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันคงแบบสนิทกันสุดๆแบบรักกันสุดๆจนวันนึงอีกคนนึงกลัวความไม่มั่นคงของอีกคนนึงที่จะแบบไม่รักเราแล้วหรือเปล่ามันไม่มีที่พึ่งทางแบบจิตใจแบบเพื่อนสนิทจัดอะไรเงี้ยซีนเคลียร์กันเวลาเราเข้าตัวละครปุ๊บเราก็พยายามอินพไว้แล้วก็ส่งกันเองว่าแบบเรารู้สึกอะไรกันอยู่อะให้เขาส่งกลับมาให้เขาผลักเราให้เขาทำอะไรก็ได้ให้กระตุ้นกันเองอะกระตุ้นกันเองช่วยกันเองอะเพราะเราเหมือนรู้จุดอยู่แล้วว่า background ที่เราสร้างกันมาประมาณไหนแล้วเราอะรู้สึกยังไงต่อกันหรอก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่ใช่แค่ความอิจฉาแค่ผิวๆว่าแบบฉันเกลียดแกแล้วฉันจะต้องเอาแกลงมาจากที่สูงให้ได้มันจะไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเหมือนตัวเราไม่มีค่า มันเหมือนตัวเรารู้สึกว่าแบบตัวเราเล็กลงเรื่อยๆเมื่อเราอยู่กับเขาแล้วเราก็เกลียดตัวเองเวลาที่เราอยู่กับเขา
ความสัมพันธ์ของมิวกับฝ้ายอะฝั่งมิวมิวมองว่าคนคนนี้คือคนที่เรารัก คนคนนี้คือคนที่รักเรา แล้วก็เป็นอะไรที่เราผ่านมาด้วยกัน ถึงแม้เขาจะแบบนิสัยไม่ดีบ้างเป็นบางครั้ง แต่ไม่มีใครนิสัยดีตลอดไปหรอกถูกไหมมันก็ต้องมีมุมที่ไม่ดีบ้าง แล้วเรารับเขาได้ แล้วเราก็พร้อมจะเข้าใจเขา แล้วก็พร้อมจะให้อภัยกันแพรวเป็นคนที่ inner เต็มมากเลยเราเชื่อคนนี้หมดหัวใจคนคนนี้เป็นเพื่อนเรา ถ้ามาแอบถ่ายเบื้องหลังตอนทำอารมณ์ก็จะเห็นว่ากอดกันรักกันแบบพยายามแชร์กันอะถ้าคนนึงแบบ drop กว่าหรืออะไรกว่า มันจะไม่ไปด้วยกันอะไรเงี้ย ก็คือจับมือกันไปด้วยกันกับแพรวมาก
มึงคิดว่ากูมีความสุขเหรอวะ ทำไมมึงเป็นแบบนี้วะฝ้าย ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ
กลัวคนดูเกลียดไหมจริงๆอยากให้คนดูอะเข้าถึงและเกลียดจะรู้สึกแบบ สำเร็จว่ะ
ไม่แบบ
ดีมากเลยเทคเนี้ย
อันนี้เอาช้อนแปะตาทำไมพี่
ตาบวมแล้วอะไม่รู้ว่ามีบวมข้ามวันข้ามคืนมาหลายวันแล้วช่วยลดบวมเหมือนแบบข้อเท้าพลิกอะลดบวม ไปร้องไห้เยอะก็ลดบวม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว ต่อไปมิลลี่อ่ะ
ไอ้ความรู้สึกซับซ้อนแบบนี้เราเลยคิดว่ามันต้องเล่นโดยนักแสดงที่เข้าใจ รู้สึกแย่ที่สุดเพราะอะไรทำการบ้านใน inner ตัวละครขึ้นมาอดีตเคยเป็นยังไงกันสนิทกันระดับไหนแพรวกับวีเขาก็จะทำการบ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดว่าที่บอกว่าแพรว level up ส่วนหนึ่งคือแพรวมันทำความเข้าใจตัวละครลงไปลึกกว่าเดิมที่เคยทำมากๆอย่างเงี้ยเราว่าการบ้าน part นั้นนะคือการบ้านที่ทำให้ไอซีนที่เราเคยคิดว่ายากอ่ะมัน control ง่ายขึ้นเพราะว่ามันถูกคิดมาบน inner ที่ถูกต้องแล้วและนักแสดงเล่นบนความเข้าใจที่ไม่ผิด
ไม่กูไม่รู้สึกแบบนั้น กูไม่ได้คิดว่ามันเป็นแบบนั้น
มึงก็รู้จักกูนี่กูรักมึงแล้วกูทำไม่ลงเว้ย แต่มึงให้กูลืมๆไปกูก็ทำได้นะเพราะไงอ่ะมึงคงคิดอยู่แล้วเนี่ยว่ากูไม่ได้เสียอะไรขนาดนั้นนะวันเนี้ย
ไม่เว้ย กูไม่ได้คิดแบบนั้น กูไม่ได้คิดแบบ